สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาลงเลขเด่นปักหลักร้อยบนนะครับระยะยาวจำนวน3สูตรนะครับ ซึ่งเดินมาก็80กว่างวดทั้ง3ก็คือทั้ง3สูตรเดิน ถูกต่อเนื่องกันมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้เลข3นะครับ หลักร้อยของเราก็ได้เลข ชนกัน3สูตรกัน4ตัวนะครับก็คือ2 3 4แล้วก็6นะครับ ผลปรากฏว่าออกเลข3นะครับซึ่งงวดก่อนหน้านี้ก็ได้เลข8นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้เลข3นะครับทั้ง3สูตรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ส่วนหลัก10หลักหน่วยผมได้ลงไปแล้วนะครับซึ่งเป็นสูตรที่ถูกต่อเนื่องมาเหมือนกันนะครับ10หน่วยบนนะครับ ชุดนี้จะเป็นหลักร้อยซึ่งเราสามารถนำหลัก10หลักหน่วยหลักร้อยประกบเป็นชุด3ตัวตรงได้นะครับถ้าหาก ไม่มีอะไรผิดพลาดเดินต่อเนื่องกันมาเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับที่ออก356นะครับ เราจะได้ชุด3ตัวตรงนะครับ หลังจากคลิปวิดีโอหลักร้อยเสร็จก็เดี๋ยวผมจะลงชุดของแต้มรวม2ตัวบนต่อนะครับแต้มรวม3ตัวบนด้วยนะครับ ซึ่งแต้มรวม2ตัวบนก็5กับ6งวดที่ผ่านมาก็ได้แต้ม1นะครับเดี๋ยวจะลงให้นะครับวันนี้3ตัวบนก็ได้แต้ม4นะครับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็จะลงให้เหมือนกันจะทยอยลงไปให้ครับจากนั้นก็จะลง เป็นเลขเด่นต่างๆนะครับทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ เดี๋ยวก็ ไล่กันไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันหน่อยครับหลักร้อย3สูตรนะ ทั้ง3สูตรนะครับเป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมานะครับก็ หลายงวดแล้วเหมือนกันนะครับที่ลงช่องกันมาแต่ ทั้ง3สูตรนี้ถูกต่อเนื่องกัน2งวดรวดเลยนะฮะ งวดที่ออก865ก็ได้เลข8นะครับ ส่วนวันนี้ ก็356ก็ได้เลข3นะครับเป็นเลขหลักร้อยนะฮะ ซึ่งสูตรที่1ก็ได้0 1 2 3 4 6 7 8นะเป็นสูตร8ตัวนะครับ ก็ได้เลข3นะฮะเป็นเลขหลักร้อยก็ถูกต่อเนื่องกันไปนะครับ วิธีการทำก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาทำวิธีการทำกัน ทีเดียวเลยเดี๋ยวนะครับทั้ง3สูตรนะครับ ถัดมานะครับสูตรนี้ก็80กว่างวดสูตรที่2กันต่อนะ สูตรที่2นะครับเดินระยะมาก็ใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับทั้ง3สูตรนะ สูตรนี้ก็ถูกต่อเนื่องมาตั้งแต่ งวด865เหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ได้9 1 2 3 4 5 6ซึ่งเป็นสูตร7ตัวนะครับสูตรนี้ ได้เลข3เป็นเลขหลักร้อยนะผลออก356นะครับ วิธีการทำก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็คือ เรา เดี๋ยวมาทำดูทีเดียวพร้อมกันนะครับทำนี่เลยนะ หลักร้อยนะครับ ถัดมาสูตรที่3นะครับสูตรที่3ก็เหมือนกันนะ ก็เดินมาระยะใกล้เคียงกันหมดนะนี่ก็80กว่างวดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นสูตร8ตัวนะครับ วันที่ผ่านมาก็ได้2 3 4 6 7 8 9 0ได้เลข3นะครับเป็นเลขหลักร้อย ซึ่งผลออก3 5 6นะครับ เดินมาก็80กว่างวดนะครับทั้ง3สูตร สถิติก็ไล่เลี่ยกันทั้งหมดนะครับยังไม่มีสูตรหนึ่งสูตรใดสะดุดนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลยนะครับ ดูสิว่าวันนี้ชนกันกี่ตัวนะครับได้เลขเด่นเลขไหลเนาะ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ถูกต่อเนื่องกันมา2งวดละ ทั้ง3สูตรนะครับ หลักร้อย นะ ก็ให้ดูสถิติไปแล้วเมื่อกี้นะครับสูตรที่1นะครับได้เลข3สูตรที่2ได้เลข3สูตรที่3ก็ได้เลข3นะครับ ผลออก3 5 6นะครับก็คือได้เลข3นะครับชนกัน4ตัวนะครับ2 3 4 6ก็คือเลข3นะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อทั้ง4สูตรนะครับ เดี๋ยวเราบวกกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับ0บวก3ได้3 3บวก5ได้8 8บวก2ได้0ได้0 1บวก6ได้7 7บวก4ได้1 1บวก2ได้3 3 4 5 6 7บวก2เป็น9บวก1นะครับ0 1 8ตัวนะครับสูตรที่1สูตรที่2นะครับ 5บวก2ได้7 7บวก9ได้6 6บวก2ได้8 8บวก3ได้1 1บวก1ได้2 2บวก0ได้2 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก0ได้6 6บวก7ได้3 3บวก2ตัวแรกนะครับได้5 6 7 8 9 0นะครับสูตรนี้จะเป็น7ตัวนะครับ สูตรที่3นะ5บวก0ได้5 5บวก3ได้8 8บวก5ได้3 3บวก6ได้9 9บวก2ได้1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก0ได้6 6บวก7ได้3 3บวก9ได้2นะ สูตรนี้จะเป็น8ตัวนะครับ2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0นะครับ2 3 4 6 7 8 9 0นะครับสูตรที่3ทั้ง3สูตรนะครับเรามาดูตัวชนกันว่า ทั้ง3สูตรชนกันที่เลขอะไร นะซึ่งจะเป็นตัวเด่นนะครับ ในหลักร้อยนะ เลข3นะครับมีครบ เลข4ไม่มีสูตรที่2เลข5ไม่มีสูตรที่3เลข6มีครบครับ เลข7ก็มีครบ เลข9เลข9ก็มีครบ เลข0ก็มีครบนะครับ เลข1นะครับไม่มีนะครับชนกันทั้งหมด5ตัวนะครับตัวเลขหลักร้อยวันนี้ชน5ตัวนะฮะ ก็คือ0 3 6 7 9นะ หลักร้อยนะครับ0 3 6 7 9นะครับ ตัวนะครับชนเด่น ก็สามารถไปจับชุดเป็น3ตัวตรงได้ครับแล้วก็ไปเดี๋ยวไปตัดกับแต้มรวม ถ้าอยากเหลือน้อยชุดก็เดี๋ยวแต้มรวม2ตัวบนนะครับ ทั้งเป็นตัวเลขตัด ปักหลัก10หลักหน่วยก่อนนะครับ จากนั้นก็ มันจะเหลือน้อยชุดนะเอาหลักร้อยเข้าไปใส่นะครับจากนั้นก็มาตัดด้วยแต้มรวม3ตัวบนที่ว่าเดินต่อเนื่องกันมานะครับงวดที่ผ่านมาเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลงไปให้นะครับเราจะได้ มีเวลานะครับตั้งแต่เนิ่นๆนะครับในการที่จะวิเคราะห์ ตัวเลขในการตัดนะครับมันจะได้ไม่ ประมาทจนเกินไปนะครับ เมื่อเราตัดได้ตั้งตัวหลักตัดได้เรียบร้อยเสร็จปั๊บเดี๋ยวค่อยไปเทียบชนกับตัวเด่น10หน่วยบนอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปเด่น ไปเทียบชนกับตัวเด่นบนอีกทีหนึ่งซึ่งผมจะย่อยลงให้นะครับซึ่งเป็นตัวสูตรระยะยาว เพราะฉะนั้นตัวเลขเมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บตัวเลข3ตัวตรง มันก็จะเหลือน้อยชุดลงมานะครับ แต่ต้องพิจารณาโดยละเอียดให้ดีนะครับดูดีๆนะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ